สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังความคิดเห็นของชาวฟิลิปปินส์หลังจากที่ทีมชาติไทยชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ไป 2-1 ในรายการ AFF Suzuki Cup 2020 ในกลุ่ม A โดยในเกมนี้ทีมชาติไทยได้ประตูขึ้นนำจากลูกยิงสุดสวยของธีรศิลป์แดงดาในครึ่งแรก และโดนตีเสมอเป็น 1-1 จากแพทริก ไลเชล จากนั้นทิติพันธ์ลงมาสร้างโอกาสและทำให้ทีมชาติไทยได้จุดโทษ และเป็นธีรศิลป์คนเดิมยิงประตูชัยในนัดนี้ ซึ่งชัยชนะนัดนี้ก็ส่งผลให้ทีมชาติไทยยังคงเป็นอันดับ 1 ของตาราง มี 9 แต้ม และผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแน่นอนแล้ว แต่ต้องวัดกันกับสิงคโปร์ในนัดสุดท้ายว่าใครจะเข้าเป็นอันดับ 1 ของกลุ่ม ส่วนทางทีมชาติฟิลิปปินส์ที่แพ้ในเกมนี้ทำให้ยังคงมี 3 แต้มในตารางคะแนน ซึ่งส่งผลให้ทีมชาติฟิลิปปินส์ตกรอบแน่นอนแล้ว ก่อนจะเข้าไปฟังคลิปสนุกๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นของชาวฟิลิปปินส์คนแรกกันเลยนะครับ โดยเขาได้เข้ามากล่าวว่าเกมนี้ชัดเจนแล้วว่าไทยยังคงเป็นทีมที่ดีกว่า และรอบชิงชนะเลิศคือไทยเจอเวียดนาม มาต่อกันที่ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมา กรรมการมันห่วยมาก เกมระดับนี้ควรจะมี VAR ในการตัดสิน ลูกที่ 2 ไม่ควรเป็นจุดโทษเลยด้วยซ้ำ มาต่อกันที่ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมากันเลยนะครับ โดยเขาได้เข้ามากล่าวถึงจังหวะจุดโทษตรงนี้ว่า นักเตะไทยคนนั้นล้มลงไปแล้วยังยิ้มอยู่เลย มันไม่ควรเป็นจุดโทษเลยสักนิด กรรมการเข้าข้างไทยเกินไป มาต่อกันที่ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมา เขาก็ได้เข้ามากล่าวเอาไว้สั้นๆตรงนี้นะครับว่า เป็นรายการที่เลวร้ายที่สุดในโลก นี่มันยุคไหนแล้ว ทำไมถึงไม่ใช้ VAR มาต่อกันที่ความคิดเห็นของชาวฟิลิปปินส์คนต่อมา เขาก็ได้เข้ามากล่าวชื่นชมนักเตะไทยคนหนึ่งว่า ยินดีกับทีมชาติไทยด้วยนะ ตอนที่ธีรศิลป์ยิงลูกแรก ฉันหลงตะโกนเสียงดังมาก เพราะเขาเป็นไอดอลฉันเลย มาต่อกันที่ความคิดเห็นของชาวฟิลิปปินส์คนต่อมา ไม่ต้องร้องกัน ไทยดีกว่าทุกอย่างในเกมนี้ ฉันอยากให้ทีมฟิลิปปินส์มีความเร็วที่ดีกว่านี้ เพราะในเกมที่อินเดียชนะไทย พวกเขาก็ปล่อยให้ไทยครองบอลแบบนี้ แต่อินเดียทำเกมโต้กลับได้ยอดเยี่ยม จึงล้มไทยมาได้ มาต่อกันที่คนต่อมาเลยนะครับ โดยเขาได้เข้ามากล่าวตรงนี้ว่า เราไม่สามารถครองบอลได้เลยในเกมนี้ อาศัยเพียงลูกตั้งเตะเท่านั้น แต่ฉันยังเสียดายในลูกจุดโทษนั้น มาต่อกันที่ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมา มันไม่ควรเป็นจุดโทษเลยนะ ถ้ากรรมการมี VAR อย่างน้อยฟิลิปปินส์ก็จะมีแต้มในเกมนี้แน่นอน มาต่อกันที่ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมา นี่แหละคืออีกหนึ่งเหตุผลที่ฉันไม่ชอบดูฟุตบอล เพราะมันยังมีเรื่องห่วยแตกแบบนี้ให้เห็นเสมอ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมา เห็นได้ชัดว่าเราขาดกองหน้าที่ดี และตัวผู้เล่นส่วนใหญ่ของเราไม่มีความคิดสร้างสรรค์ในเกมเลย แถมอายุมากอีกด้วย มาต่อกันที่ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมากันเลยนะครับ โดยเขาได้เข้ามากล่าวตรงนี้ว่า ยินดีกับทีมชาติไทยที่ชนะในเกมนี้ด้วย ถึงการยินดีของฉันจะเป็นเพียงเสียงส่วนน้อย เพราะส่วนใหญ่โทษกรรมการกันอยู่เลย มาต่อกันที่ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมา โดยเขาได้เข้ามากล่าวตรงนี้ว่า จริงๆก็ต้องยอมรับในผลการแข่งขัน เพราะก่อนเกมฉันก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าจะรับมือกับทีมชาติไทยอย่างไร แต่นี่มันก็ดีมากแล้ว และจากตรงนี้ก็ได้มีคนเข้ามาตอบกลับนะครับว่า ใช่แล้ว นักเตะแต่ละคนวิ่งตามผู้เล่นไทยไม่ทันเลย ได้แต่จ้องบอลอยู่แบบนั้น แล้วปล่อยให้พวกเขาเล่นบอลได้ง่าย มาต่อกันที่ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมา หลังจากที่ฉันสังเกตแต่ละรายการในโซนเอเชีย เห็นได้ชัดว่ากรรมการไม่เคยเป่าเป็นกลางเลย ถ้าเป็นไปได้เราควรไปเล่นโซนยุโรปมากกว่า และจากตรงนี้ก็ได้มีคนเข้ามาตอบกลับนะครับว่า จริงอย่างนายว่านอกจากผู้ชายเอเชียจะห่วยแล้ว ในเรื่องฟุตบอลอาเซียนยิ่งหนักกว่าอีก เรามาฟังความคิดเห็นชาวฟิลิปปินส์คนต่อมา เราลองใช้โค้ชญี่ปุ่นคนเก่าของไทยดูไหม และต้องใช้งานเขาระยะยาวด้วยนะ เพื่อยกระดับทีมชาติฟิลิปปินส์ มาต่อกันที่ชาวฟิลิปปินส์คนนี้นะครับ โดยเขาได้เข้ามากล่าวว่า เราแพ้เพราะทีมชาติเรามีเวลาเตรียมทีมไม่นาน และเกมนี้ก็ได้แสดงให้เห็นแล้วว่าเราไม่ได้ง่ายสำหรับไทยเลย มาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมา ธีรศิลป์อันตรายมากจริงๆ ขนาดผู้เล่นของเราตัวใหญ่และมีประสบการณ์มากขนาดนั้นยังเอาไม่ลงเลย เรามาฟังชาวฟิลิปปินส์คนต่อมา ในเกมนี้ไม่มีอะไรดีเลย นอกจากวิ่งไปเตะผู้เล่นไทย และจ้องมองบอลอยู่แบบนั้น เพราะวิ่งตามไม่ทัน มาต่อกันที่ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมา ฉันสงสัยว่ากรรมการมีอะไรกับไทยหรือเปล่า เพราะเกมนัดที่แล้วไทยก็ได้จุดโทษเหมือนกัน มันดูแปลกๆนะ มาต่อกันที่ชาวฟิลิปปินส์คนถัดมา โดยเขาได้เข้ามากล่าวว่า น่าเสียดายจริงๆ ถ้าเราไม่เสียจุดโทษก็มีโอกาสเก็บแต้มได้ นี่มาตรฐานอาเซียนที่ไปไม่ถึงไหนก็เพราะแบบนี้ มาต่อกันที่ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาก็ได้เข้ามากล่าวคล้ายๆกันนะครับว่า ฉันบอกแล้วว่าฟุตบอลโซนนี้มันห่วยแตก ถ้าเราลองไปเล่นในโซนยุโรปมันจะยุติธรรมกว่านี้เยอะเลย เพราะขนาดรายการแบบนี้ยังไม่มีเทคโนโลยีดีๆอย่าง VAR มาใช้ มาต่อกันที่ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมา กรรมการดูเข้าข้างไทยดีนะ เพราะถ้าใครดูบอลเป็นลูกนี้ไม่ควรเป็นจุดโทษเลย และอีกหลายจังหวะที่ไทยเข้าบอลหนัก มองดูแล้วอาจจะถึงแดงได้เลย มาต่อกันที่ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมา เขาได้เข้ามากล่าวว่า ดีใจไปเถอะก็แค่ฟุตบอล แต่ถ้าเป็นบาสเกตบอล ฟิลิปปินส์เอาทีมนักเรียนมาก็สามารถชนะทีมชาติไทยขาดลอยแล้ว ความคิดเห็นถัดมา ยินดีกับทีมชาติไทยด้วย เราต้องกลับไปปรับปรุงสิ่งที่ผิดพลาด และจะกลับมาเอาชนะทีมชาติไทยให้ได้ในครั้งต่อไป มาต่อกันที่คนต่อมา เราควรหานักเตะที่อายุน้อย และเตรียมทีมกันให้ดีกว่านี้ มันจะทำให้ฟิลิปปินส์ดูน่ากลัวมากขึ้นอีก มาต่อกันที่ชาวฟิลิปปินส์คนนี้เขาได้เข้ามากล่าวว่า ไทยแค่โชคดีที่ได้จุดโทษลึกลับ โค้ชใช้แผนการเล่นที่ดีแล้ว เพราะด้วยอายุที่มากของนักเตะ จึงต้องปล่อยให้เขาครองบอลและคุมโซนอีกนิดเดียวก็จะได้แต้มนี้มา มาต่อกันที่ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมา เสียดายที่เราไม่มีผู้เล่นที่เอาธีรศิลป์อยู่เลย และปล่อยให้ฝั่งซ้ายของไทยได้เล่น นั่นทำให้เราต้องเสียประตูแรกไป มาต่อกันที่ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมา ฟิลิปปินส์มักโชคร้ายแบบนี้เสมอเลย VAR เป็นเรื่องที่ถูกต้องที่จะนำมาใช้ในรายการนี้ แต่มันไม่มีนี่สิ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวฟิลิปปินส์คนสุดท้ายแล้วนะครับ โดยเขาได้เข้ามากล่าวตรงนี้ว่า อย่างน้อยก็ทำให้เขารู้ว่าฟิลิปปินส์ไม่ได้ง่ายในเรื่องฟุตบอล ถึงแม้ว่าเราจะสนใจบาสเกตบอลมากกว่าก็ตาม และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวฟิลิปปินส์หลังจากที่ทีมชาติไทยชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ไป 2-1 หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ